สตาร์ทสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเก็บเรดีสกัน นี่ ปลูกในกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆในกระถางเล็กๆแบบนี้
กระถางก็น่ารักนะ
อืมอ้าวเก็บเลย
ถอนเลยค่ะ ประมาณนี้ มันยังเล็กๆก็มี
อืมกระจิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋วเลย
ตัวใหญ่นะ
แดงดี แดงน่ารักเลย
แดงดีแดงดีแดงดี
อืมทำลาบกินกับลาบ เดี๋ยวปล่อยไว้นานมันจะมีรสเผ็ดร้อนมากเกินไป
ตำมะละกอ
ขนาดนี้พอดี
ตำ ตำไม่เล็กๆ
จะได้ปลูกอย่างอื่นใส่ในกระถาง ก็จะกล้าเม็ดอีกอะแหละ
กระถางเล็กๆสองอัน
ถางเล็กๆ
กำลังน่ารัก ไม่เป็นน้อย
แล้วแต่หัวจะออกมาทรงไหนเนาะ กลมมั่ง
หมดแล้ว อันนี้มันเป็นหัวไชเท้า
เอาเอาหัวอะไรนั้นมา ข้างหลังน่ะ เก็บหัวผักกาดด้วยเลยตระกูลหัว
อืม
อืม ตรงนี้ก็
ลุ้นค่ะ
หัวไชเท้า หัวไชเท้า <laughs> น่ารักเลย
มันอยู่กระถางเล็กๆน่ารัก ใบมันก็ได้เอาไปทำกิน
หัวไชเท้าเรา
หัวไชเท้าเล็ก
ใบเอาไปทำอะไรกินได้ดิใบ
เอาไปทำ
ทำกิมจิบ่
อืม เอาไปทำสองวันเนาะ
<laughs> นี่น่ารักมากเลยเพื่อนๆ เอาไปทำกิมจิก็ได้นะเอาไปทำหัวผักกาดดอง
อืม
อืมโอ้น่ารักมากเลย เราน่าจะกล้าอีกนะยายพิษ นี่
คนแล้วเนาะ
หัวนี้ <laughs> หัวนี้ใบเยอะแต่ลูกเล็กโอ้ย
มาคนแล้ว
ไว้ใจไม่ได้ตัวนี้เห็นใบใหญ่ๆ นี่
อืม
เดี๋ยวล้างก่อน ล้างสวยๆอันนั้นอะไรเออ
เอาไหม ลำดอกค่ะโซโซโซหน่อยโซหน่อย
<laughs> ลำดอกก็เก็บเขาเลย <laughs> ลำดอกเขาจะมีนี่แล้วนี่จะเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนี่ตัดเอาเลย เก็บผักหน้าร้านเรา นี่ อันนี้น่าจะล้างแดงๆนะท่านผู้ชมจะได้เห็นแดงๆเอาไปล้างให้หน่อยยายพิษ
ไปล้างนะ ไปล้างก่อนนะ
ล้างแล้วค่อยมาโชว์ เก็บผักหน้าร้าน อืม ล้างสวยๆหน่อย เอาไว้กินกับลาบ ตัวกระติด เล็บดำมากเลย
ตำมะละกอเลย
อืม ปลูกแต่ผักเล็บดำ ไม่เอา ลงไปเยอะ ยังมี อืม สวยมากเลย ใบกระเทียม <laughs> โอ้นี่ ขนาดนี้กำลังพอดีเลยนี่ นี่ พอคำดี กัดคำดังก๊อบก๊อบเลย กินลาบโชว์กับเรดีสไหม เนาะ นี่ อันนี้ทำกิมจินะ ผักกาดเรา อุ้ย น่ารักมากเลย ตะมุตะมิ ตะมุตะมิมากเลย กระถางหนึ่งปลูกสี่ต้น มีหัวอยู่สาม ใช้ได้ใช้ได้ เมล็ดพันธุ์มันเหลือเยอะอยู่นี่เนี่ย เนาะ ไม่ได้กล้าอีก น่าปลูกอยู่ ใบมันก็งามงาม ดู หัวที่สี่เพื่อนๆ ดู นี่เลย โอ้โห
เห็นมันอายุเลย
อันนี้มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนี่ดอก
อายุ
โอ้ ว้าว อย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บผักหน้าร้าน สีสวยมากเลย ว้าว วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ